พี่ต้อมสวัสดีครับสวัสดีครับ รายงานสถานการณ์ เป็นไงเป็นไง
ครับอ่าตอนนี้สถานการณ์ของเราครับอ่าช้างอยู่ในสวนอ่าปาล์มอยู่ถึงก็ตอนนี้อ่าเมื่อตอนเย็นอ่าน้องช้างออกมา แต่เราทำการผลักดันไม่ได้เพราะอ่าอ่ายังเป็นช่วงที่ว่ายังไม่มืด อ่าน้องช้างออกมามันก็เดินมาครับมีจุดมุ่งหมายเขา จะมากินต้นมะพร้าวประมาณสี่ห้าต้นตรงนี้ครับ
โอ้มะพร้าวนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เห็นรอยอยู่เนี่ย
อ่าเราครับเราจึงทำการผลักดันนะครับ น้องกลับเข้าไป อ่ายังพื้นที่นี้ก่อนเพื่อรอให้มืดให้มืดแล้วก็นะครับ อ่าเราจะผลักดันน้องกลับเข้าป่าพื้นนู้นครับ
อ๋อ
ครับอ่าตอนนี้คือเราทำงานตอนกลางวันช้างมันจะอ่ามันสู้เรา
อ๋อ
ครับ เราก็ต้องปล่อยให้เขากินตามธรรมชาติก่อนครับ
ให้เขาอิ่มๆก่อน
ครับครับใช่ใช่ใช่ให้เขาอิ่มก่อนแล้วเราก็ค่อยให้น้องเขาสู่พื้นป่าครับกลับคืนสู่พื้นป่าครับ
อ่าไปฝั่งฝั่ง ฝั่งลานฮอ
อ่าครับถูกต้องครับใช่ อ่าเพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าเยอะ
ครับผม
ครับอ่าส่วนฝั่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่ชุมชนของชาวบ้านอ่าจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน เราจึงต้องทำการผลักดันน้องให้กับสู่คืนสู่พื้นป่าครับอ่าแล้วก็เพื่อปกป้องทรัพย์สินของชาวบ้าน ซึ่งจะมีพืชผลทางการเกษตรต้นมะพร้าวเยอะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่ว่าสนใจของอ่าช้างอีกจุดหนึ่งครับ
ของชอบเลย
ครับใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้ก็น้องก็จะอยู่เป็นจุดข้างในครับ ก็มี เจ้าหน้าที่อยู่ประจำจุดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้องข้ามไปยังพื้นที่สวนของชาวบ้านครับผม
ขอบคุณครับพี่ต้อมที่เป็นกำลัง
ครับครับ
หลักผลักดันช้างนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
โอ้นี่มูลเขา ใหม่ๆอยู่เลย เห็นตัวไหม ในมูลอยู่เนี่ยเห็นมูลแล้ว ได้ยินแต่เสียง นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมส่องตรงนี้นะ มันอยู่ไหนอยู่บน
อยู่ข้างบนมีไหม
อ่านั่นนั่นนี่นี่นี่ ผมส่องให้
เห็นแล้วนะช้างหนึ่งสองสาม
สองครับสอง
เป็นสามตัว
สองกำลังออกไปหาท่านครับ
ช้างเห็นแล้วนะ
อ่ารับทราบครับตรงนี้เอาเข้าตามเป้าหมายได้เลยครับ
โอ้นี่เจ้าหมู เจ้าลูกหมูเนาะ พี่ต้อมใช่ไหมตัวเนี้ย
นี่ตัวนี้
ลูกหมู
ยังยังไกลๆมองเห็นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ลูกหมูไหมเนี่ย
นี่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  อันนี้ครับนี่เป็นชุดลูกหมูกับเจ้าไข่
เจ้าไข่
ครับ
ตัวนั้นคืออะไร
นั่นน่ะ ไม่ไม่สร้อยก็ในเป็นพี่สาวครับ
อ๋อ
ยังไม่อ๋อไม่สร้อยไม่สร้อยหูหู
โอ้
อ่าหูขาดครับแม่อ่าเป็นแม่หมู
โอเค
ครับแม่หมูคำเราสุดท้าย
เราถอยไหมยังไง
ครับใช่ถอยถอยกว่าเพราะอันตรายแล้วนะเป็นตัวที่ว่า
โอเคครับผม เห็นแล้วนะครับทุกคน